กวินท์ดูวาล ลงอ่างคู่ภรรยา แต่คอมเมนต์ปุ้มปุ้ยแซบยิ่งกว่า ทั้งหวานทั้งแซบครบเครื่องจริงๆเลยค่ะคู่นี้นักร้องหนุ่มหล่อกวินท์ดูวาล กับภรรยาสาวปุ้มปุ้ยพรรณทิพา อย่างทริปล่าสุดเพิ่งควงกันไปเที่ยวทะเลภูเก็ต แค่เริ่มต้นทริปก็แซบแล้ว กับภาพแรกที่กวินโพสต์หลังจากเช็คอินเข้าที่พัก กับภาพที่กวินกับปุ้มปุ้ยกำลังนอนแช่ในอ่างอาบน้ำด้วยกัน ซึ่งกวินเขียนแคปชั่นไว้ว่า ที่ไหนมีอ่างที่นั่นมีผม แต่ที่แซบกว่าคือคอมเมนต์ของปุ้มปุ้ยที่บอกว่า ถ้าไปแล้วเจอฉันทำงานอยู่อย่าร้องนะ และภาพของปุ้มปุ้ยที่ปล่อยความแซบกันแบบรัวๆ ทั้งภาพในสระน้ำที่เขียนแคปชั่นไว้ว่า แม่สอนว่าเกิดเป็นผู้หญิง อย่าวิ่งตามผู้ชาย เราก็เลยนอนกับเขาเลย หรือจะเป็นภาพล่าสุดที่ปุ้มปุ้ยนอนเปลือยหลังนอนคว่ำอาบแดดอยู่ริมทะเล พร้อมกับบรรยายไว้ชัดเจนว่า นมเกยหาด คู่แข่งวาฬเกยตื้น แซบสะท้านสะเทือนจริงๆ ปุ้มปุ้ยภรรยาสุดแซบของกวิน ทริปนี้เดือดเดือดทะลุอินสตาแกรมตั้งแต่เริ่มจริงๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ